นี่นะครับวันนี้นะครับก็สวัสดีกันอีกรอบนึงนะครับผมวันนี้ภาคบ่ายนะครับ วันนี้ทีมงานร้านซันโซล่าเซลล์นะครับผม ก็ได้มาติดตั้งนะครับระบบนะครับปั๊มน้ำโซล่าเซลล์นะครับอันนี้เป็นของคุณพ่อกองนะครับ ของคุณพ่อกองอยู่บ้านหนองแวงนะพ่อ บ้านหนองแวงศรีวิไลนะครับตำบล กุดหมากไฟนะครับ ตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอนะครับจังหวัดอุดรธานี นะครับ ตอนนี้เราติดตั้งนะครับเป็นปั๊มขนาด750วัตต์นะครับ750วัตต์ ครับปั๊มขนาด1แรงนะครับน้ำเต็มท่อนะครับ น้ำไหลขึ้นมาเต็มท่อนะครับ ตัวนี้บ่อบาดาลนะครับเป็นบ่อบาดาลขนาด5นิ้ว นะครับบ่อบาดาลขนาด5นิ้วเราหย่อนลงไปอยู่ที่32เมตรนะครับ32เมตรนะครับเป็นปั๊มขนาด1แรงตัวนี้เราใช้แผงนะครับเป็นแผงโพลี นะครับเป็นแผงโพลีขนาด340วัตต์นะครับตัวนี้เราติดตั้งไว้อยู่ที่4แผงนะครับ เราติดตั้งอยู่ที่4แผง นะครับตัวนี้นะครับเป็นสวนมะม่วงนะครับ ครับตัวนี้เป็นสวนมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ สวนมะม่วงน้ำดอกไม้ ของพ่อปลูกกี่ไร่ครับพ่อ
20 ไร่
ทั้งหมดเป็นสวนมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับผม20ไร่ นะครับ ตอนนี้ของคุณพ่อตัวเดิมก็จะมีอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็คือจะมีปั๊มนะครับติดไว้เลยแล้ว3แผงนะครับผมเป็นปั๊มชักขนาด2นิ้ว นะครับตอนนี้ก็มาเพิ่มเติม นะครับเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือติดตั้งเพิ่มอีกครับเป็นขนาด นะครับ4แผงนะครับปั๊ม750วัตต์นะครับ ตัวนี้บ้านลูกค้าก็จะอยู่ทางขึ้น อยู่เส้นทางขึ้น วัดภูตะเภาทองนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมวัดภูตะเภาทองนะครับห่างจากวัดภูตะเภาทองประมาณ3กิโล2กิโลถึง3กิโลนะครับ ครับตอนนี้ทีมงานนะครับล้างเครื่องเจาะนะครับเครื่องทุ่นแรงนะครับผมไม่ต้องขุดหลุม นะครับไม่ต้องใช้เสียมอีกแล้วครับเครื่องเจาะเลย นะครับ นี่ครับรอเทสน้ำนะครับไม่นานนะครับผมนี่ครับน้ำเต็มแล้วครับ ความแรงของน้ำแรงมากนะครับน้ำเต็มท่อ ครับ ก็ตัวนี้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับผมที่สนใจในระบบนะครับปั๊มน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับผมตัวนี้ก็สามารถติดต่อนะครับทีมงานเราได้เลยนะครับผมของเราก็จะมีทั้งหมดอยู่ที่3สาขานะครับผม ครับก็คือสาขา1นะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับผมหมู่บ้านสวนพฤกษา นะครับหมู่บ้านสวนพฤกษา2นะครับข้างอาป่าปิ้งย่างนะครับ สาขา2นะครับอยู่ที่อำเภอเพ็ญนะครับ อยู่ที่3แยกนะครับ3แยกบ้านสุมเส้านะครับ3แยกบ้านสุมเส้าอำเภอเพ็ญนะครับผมอุดรธานี นะครับแล้วก็สาขา3ครับเราจะอยู่ที่บ้านหนองไผ่ นะครับสาขา3อยู่ที่บ้านหนองไผ่นะครับ อำเภอรัตนวาปีนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ มีอยู่ที่ 3 สาขาครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ผมอยู่ใกล้สาขาไหนก็ติดต่อเราได้เลยนะครับ ผมทีมงานเราก็พร้อมให้บริการครับเดี๋ยวยังไงก็ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม